สวัสดีนะครับ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ วันนี้มาตรวจงานมาดูงานที่ออฟฟิศ วู้บาลาโบ คุณบาลาโบ คุณบาลาโบเล่นใหญ่มาก คุณบาลาโบเล่นใหญ่เวอร์สุดๆสวัสดีนะครับพี่โบนะครับสวัสดีพี่โบนะวันนี้มาดู ความเรียบร้อยของไซต์งานนะครับบริษัท โตเกียวมิวสิกนะครับนี่เลยโอ้โหใกล้แล้วใกล้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว <laughs> ใกล้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะครับทุกคน คือจริงๆแล้วอ่ะที่เนี่ยผมตั้งใจให้เป็นบริษัทนะครับที่เป็นค่ายเพลงนะครับอันนี้เป็นค่ายเพลงแห่งใหม่นะครับที่ กำลังจะเสร็จแล้วนะครับเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ ฝากค่ายเพลงน้องใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอน ฉาบแล้วแล้วก็กำลังทำพื้นนะครับ ฝากค่ายเพลงน้องใหม่ด้วยนะครับ ทักแชทไม่ได้พะนะ รับไปบ้านไหมอ๋อจริงๆแล้วผมจะรับไปบ้านอยู่เดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นค่ายเพลงนะครับค่ายเพลงที่ไม่ใช่ค่ายมวย นะและค่ายมวยที่ไม่ใช่ค่ายเพลง <laughs> ค่ายเพลงที่ไม่ใช่ค่ายมวยนะครับ ฟ้าก็เป็นครึ้มๆเหมือนฝนจะตก อันนี้ต้องยกเครดิตให้กับแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่คอย support มาอย่างสม่ำเสมอ ครับคอย support คอยให้กำลังใจ คอย โอบกอด เด็กผู้ชายคนนี้มาโดยตลอดนะครับ คอยโอบกอดเด็กผู้ชายคนนี้มาตลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องอัดเพลงนะครับแล้วก็เป็นบริษัทค่ายเพลงมีห้องสตูดิโอห้องซ้อม เอาไว้ให้น้องซีกอกซีแกมมา ทุกคนที่เป็นศิลปินค่ายเพลงก็จะได้อยู่ที่นี่นะครับใหญ่มากอันนี้ใหญ่มากจริงๆนะครับ จะใหญ่พิเศษหน่อยเพราะว่าผมทำรองรับพนักงานผมค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดๆหน่อยๆนะครับบรรยากาศเบื้องต้นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้าไปได้ป่ะจ้า ขัดขวางการทำงาน <laughs> เอามันเป็นปูอะไรมันเป็นเขียวๆอ่ะพี่
ปูนเฮ็ดหินนี่แหละ
อ๋อ
ล้อหิน
เฮ้ยพื้นมาแล้วว่า พื้นมันเป็นโครงแล้วทุกคน ดูดิ พื้นเราจะใช้พื้นแบบ ฟิลพื้นแบบอะไรนะ เป็น หินเป็นอะไรอย่างเขาเรียกอันนี้คือห้องอัดห้องซ้อมนะครับใหญ่มากตามแบบคือจะสวยมาก ตามแบบคือจะสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ ดูจากข้างนอกเหมือนเล็กๆแต่ว่าพอเข้ามาข้างใน แล้วใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องประชุม ห้องประชุมอันนี้เป็นห้องประชุม อันนี้เป็นห้องบอสบิ๊ก ห้องบอสบิ๊ก เราจะเปิดกล้องหลังให้ดูนะครับ กว้างอยู่นะครับทุกคนกว้างอยู่ โอ้ไปเยอะแล้ว ห้องตัดต่อนะครับห้องตัดต่อ อันนี้ทำไปให้ศิลปินโตเกียวเด้อไม่ได้อยู่เองเด้อ พื้นไม่ใช่กระเบื้องนะเป็นพื้นแบบว่า ขัดเงานะครับเป็นพื้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะว่าไงดีไม่รู้ภาษาเขาว่าไง อันนี้ก็เป็นห้องอีกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบริษัทค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำถ้ามองไปข้างหลังก็จะเป็น บ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้เอาหินอ่อนเป็นพื้นหินอ่อน yes yes yeah thank you พื้นหินอ่อนนะครับอันนี้พื้นหินอ่อน พื้นหินอ่อนใหญ่นะครับห้องเยอะ ห้องเยอะนะครับ ห้องจะเยอะแน่ ห้องจะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำชะนีชะนีน้อย น้องนีน้อยน่ารัก อันนี้ก็มีห้องอีกข้างในอีก เข้าไปอีกเว้ยหลายหลืบหลายบ่อนมาก หลายหลืบหลายบ่อนมาก ห้องซ้อมเต้นอยู่ไหนวะติ ห้องซ้อมเต้นอยู่ห้องนวลอันนั้นห้องซ้อมเต้น ค่ายเพลงโตเกียว อันนี้เป็นห้องประชุมใหญ่ ห้องทำงานห้องประชุม อันนี้ห้องประชุมครับห้องประชุม อันนี้เป็นห้องโถงเด้อ ก็จะเป็นห้องซ้อมเต้นเมื่อกี้มีคนถามหาห้องซ้อมเต้นใช่ไหม นี่เลยห้องซ้อมเต้น เต้นไปเลยนี่เดินนี่เต้นเข้าไป กระจกอันนี้จะเป็นกระจกใหญ่ตรงนี้ ผมทำไว้เผื่อคนทำไว้ให้ลูกๆคนรุ่นหลังก็คือลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก นะครับ เห็นใบตัวย่ำอันนี้ก็สิมีหม่องอยู่หม่องเศร้าตัวตะกี้กับอพยพไปอยู่วสัน บ่มีหลักมีแรงอยู่พี่น้องคอยก็ได้ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่มีหลักมีแหล่งมาช่วงนึงก็สู้มากับตัวเอง ทนมากับตัวเองโดน โกงเงินไปหลายร้อยล้านก็ไม่เป็นไรก็สู้มาแบบ กว่าจะแบบโอ้ บอกแล้วสิให้ ครับใหญ่เนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ จะเป็น feel แบบ เรียกว่าอะไรเป็น feel แบบออกฝรั่งฝรั่ง ก็จะเป็นทางเข้าผมจะหมดค่าทำทางเนี่ยเยอะมาก มันเหมือน <laughs> มันเหมือนหมู่บ้านหนึ่งอะแหม ว่าจะว่าจะไงดี มันเหมือน feel หมู่บ้านหนึ่งเลยดิ พี่ทัวไอ้ทุกคน feel ฝรั่งฝรั่งสักหน่อย ก่อนจะมีวันนี้ก็โอ้ทำงานแบบ หัวเป็นน็อต หมุนแบบ ทำงานหัวหมุนจริงๆผมก็โอ้ ไม่รู้จะว่าไง ก็มันประสาทเสียมาช่วงหนึ่งว่าเราก็โดนโกงบ้างโดน ต่างๆบ้างโดน อันนี้เป็นที่พักของผมเองนะครับบ้านพักหลังเล็กๆของผมเองอันนี้จะเป็น ส่วนตรงกลางนี้ผมจะทำเป็นห้องพักแต่ว่ายังไม่ได้ ก่อเริ่มก่อสร้างอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบริษัทเป็นส่วนกลาง เป็นจุดรวมมีห้อง ซ้อมทุกอย่าง everything เลย อภินันทนาการตรงนี้เลยนะครับ อภินันทนาการตรงนี้เลยหลังใหญ่มาก อันนี้จะหลังใหญ่มาก นะครับ ส่วนนี้จะเป็น บ้านพักของหนุ่มโสด หนุ่มโสดลูกติด2 คน หนุ่มโสดลูกติด2 คน มันก็ยังไม่เสร็จนะครับ ข้างๆบ้านก็จะเป็นนี้เป็นทุ่งนาแบบนี้ ทุ่งลาเวนเดอร์ สีเขียว ตรงเนี้ยถ้าใครรู้จักนุกปายไหม รู้จักนุกปายไหมถามก่อน รู้จักนุกปายปะ บ้านสิงห์รู้จักบ้านสิงห์ไหม พี่ต้องรู้จักบ้านสิงห์มิวสิกปะ รู้จักว่าบ้านสิงห์มิวสิกไหม เนี่ยที่เนี้ยมันเป็นของ บ้านสิงห์มิวสิกนุกปายก่อนร้านเนี้ยผมซื้อต่อเพื่อนได้นี่ เพื่อนขายให้ผมเด้ เพื่อนขายให้ผม เพื่อนขายให้ผมไหม อันนี้เป็นอาณาจักรของสิงห์มิวสิกเก่า สิงห์มิวสิกคืออยู่นี่มาก่อนอุ้ยฝนลินอ่ะ สิงห์มิวสิกคือที่นี่นะครับเป็นเจ้าของเก่าพี่สิงห์นะครับเพื่อนก็ได้ขายให้ผม ผมก็ต่อราคาจนเหนื่อย ต่อราคาจนวิน ต่อจนวินมองๆเพื่อนก็แบบว่า ลดจนวินเหมือนกัน <laughs> เซลล์จนวิน เซลล์จนวินไหม เซลล์คักเซลล์แหน่สิไหม ก็อยู่บ้านหลังนี้อยู่คนเดียวนะครับ อยู่คนเดียวเพราะว่า ถ้าลูกๆอนาคตลูกๆได้มาอยู่ก็จะมีลูกๆเพราะผมทำห้องให้ลูกสวัสดีครับ บ้านเหลืองานบ่ครับยังทำอยู่บ่ครับ อันนี้เดินท่อ อ๋อท่อไฟ ท่อไฟมาแล้ว ท่อไฟมาแล้ว พี่ เหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่คือไม่ใช่เหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยกายดิเหนื่อยกายไม่เท่าไหร่ แต่ว่าที่ผ่านมามันคุ้มค่าความเหนื่อย แต่ ด้วยความคนมันโดนโกงคนมันโดนหลอกคนมันอะไรมันมีพลังในการแบบ คนมันเคยมีคนมันเคย เกือบจะสำเร็จแล้วแต่ว่ามาเสียแผนมาเสียคนมาเสียรู้คนมันก็เลย ทำให้เราแบบ ได้มึงโกงกูหลวงสินะมันก็เลยเป็นแบบนี้มันก็เลยเป็น ต้องทำต้องตื่นต้องห้ามขี้เกียจต้องโอ้สุดๆ
ครับผม ก็จะคว้าให้รูปแม่ครับเจ๊น้อย
ถ่ายบ่ายมามา ถ่ายได้นะ
ครับ
มาเลย เขามี
ไอ้โทรศัพท์มาไอ้ไหม
ถังน้ำแข็งใส่อะไรนี่
โทรศัพท์ไหม
ถ่ายบ
เดี๋ยวพี่ไล่เพื่อนก็ได้ครับไล่
อมาถ่ายผมหาผมสิย่างไปทั่วไปที่มันสิเหมือนกันก็สิไปถ่ายดิ
เอาโทรศัพท์ให้ผมถ่ายนะ
มา
โทรศัพท์อะไร นะครับแป๊บนึงครับ เจ๊ว่าให้มาให้คนนี้มาสั่ง
สวัสดีครับสวัสดีนะครับมีคนถูบ้านหรือยัง กำลังคิดยากอยู่ ว่าถูเองสิไหวบอเพราะว่า เดินสายไฟท่อไฟนะครับอันนี้เขาเดินท่อไฟอยู่ ห่างเมืองกี่กิโล อยู่ในเมืองเลย ก็อยู่แถวร้านฟินขับเลยอยู่ห่างจากฟินขับประมาณ 4-5 โล ห่างจากร้านฟินขับประมาณ 4-5 โล ประมาณ4 โลกว่าๆไม่ได้อยู่นอกเมืองนะอยู่ในเมืองนี่ มันอยู่ในเมืองมันอยู่ ถ้าเลี้ยวไปเนี่ยเป็นตะวันแดงขอนแก่น เป็นฟินขับ ออกไปขวานี้แล้วก็ประมาณ5 โลไม่เกินนี้จะให้ถ้าไม่เกิน5 โลใกล้มาก ใกล้มาก ใกล้มากใกล้จริงๆมันจะเป็นห้องโถงเป็นโถงเป็นยังพี่น้องเป็นโถงเป็นอะไร ได้ไหม
โอ้ผมเป็นเงี้ยวครับ
ถ่ายได้มาเลย
ไปกูมาให้เบิ่งแน่มาสั่นอยู่บ้านบอกเรา
นี่ดิบอกเพื่อนมาเบิ่งเลยสดดี
รอไปบอกว่า
พี่ช่างน่ารักช่างไฟช่างไฟ ช่างไฟ ลงได้ไหมเนี่ย ตกไหมนี่ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง ไม่เจอหน้าตั้งนาน
แค่ลงแค่รถเดียว
ทำไมอ่ะ
เขาผสมเยอะเกินมันมีเศษแบบตะปูด้วย
เอ้าเหรอ
เขาไปเก็บแบบบ้านนี้เขาบอกเขาจะเก็บอยู่ก็เลยไม่ได้เคลียร์เลย
เดี๋ยวก็หมดฝนแล้วแป๊บเดียว <laughs> เปลี่ยนบ้าน
บอกว่าเจ้านี้บอกว่าเคลียร์น้อยเคลียร์แบบว่าแยกให้หน่อย จะได้แบบว่า ได้สะดวกไงถ้าเป็นรถส่งถ้าเป็นก็ไม่ไหวไง อันตรายกับรถยนต์
ทุกคันมอไซค์ด้วย สบายดีเนาะ
ไม่ซื้อที่บ้านเจ๊บ้างเหรอ
จะไปไหนจะไปอยู่ไหนจะขายทำไม
นี่น้ำท่วม
<laughs> มันถ่วมอยู่บ่มัน
ต้นไผ่มันไม่ได้ถมไงฝั่งต้นไผ่อ่ะคือฝั่งเนี้ย
อ๋อ กี่ไร่อ่ะเจ๊กี่ไร่
3 กับ 2
จะขายอันไหน
ไม่ต้องขายคู่สิ วิวสวยนะดูสิ
ขายราคาแบ๊วๆให้หน่อยสิจะได้ไปขายจะได้ไปเข้าธนาคาร
ให้เท่าไหร่
เจ๊ก็ว่ามาก่อนสิผมไม่รู้ราคาเขาเจ๊ราคาเจ๊ยังไง เอาคร่าวๆคร่าวๆ
ไม่เกิน4อ่ะ 4 ล้านอ่ะไร่อ่ะต่อไร่อ่ะ
ต่อไร่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่ทุ่งนาไงมันเป็นนา ข้าวเลยไม่4 ล้านแต่
อืม
นานาผมตามฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยไม่ได้ถมต้นสูงเลยมัน แค่ต้นไผ่
ไร่ละ4ใช่ไหม
ใช่
ป๊าดราคาสูงมาก เราก็คนจนเราจะเอาเงินไหนมาซื้อ
ส่วนบอกรวมต้นไม้พร้อม
ว่าอยู่ขอนแก่น
ข้างในต้นไม้เยอะนะ
4 ไร่เอ้ยทั้งหมด5 ไร่เหรอ
ได้น่า
ไร่ละ4 ล้าน
จะ2
อ๋อมันอยู่มันอันนี้เหรอนี่
ใช่ตรงฝั่งต้นกล้วยอ่ะ2 อัน
ใช่หมดเลยใช่ไหมนี่ ใช่หมดตรงต้นก็เลยใช่ไหม
ได้กล้วยแล้วถนนด้วยนะที่เจ๊ผมอ่ะ เอาของทางนี้เองนะ
มันมีตรงนี้กับตรงนั้นใช่ไหมเจ๊
ได้
เดี๋ยวไปนอนฝันก่อนนะขอถูกงวดนี้แหละ
ถ้าเอาก็คือจะเคลียร์ ข้อสั่งให้เลย
จ้า โอเคเจ๊
ทีนี้เกินตัวไล่มันไม่ทัน
เยอะมาก
เข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
มันกัดไหม
แต่คือพวกนี้ทางเติมมากทางเขาอยู่เราได้ไป
ถามว่าถ้ามันตัวเท่านี้มันกัดไม่เราอ่ะสู้มันได้อยู่ถ้าตัวเท่าเราอ่ะวิ่งหนีมัน
มันมีเท่านี้อยู่ด้วยเหรอ
นี่
ว่าเป็น
เลย
ฉันต้องทำรั้วใหญ่ๆแล้วนะเนี่ย
ก็ไม่โกง
ราคาสูง โอ้ยเป็นราคาปกติพี่น้องขอนแก่นที่ขอนแก่นเป็นราคาปกตินะครับไร่ละ4 ล้านไม่แพง อำเภอเมืองขอนแก่นที่แพงมาก4 ล้านมันก็บ้านต่อเนาะ ราคาไม่ต่อนะสิแม่ พี่เอ้ย4 ล้านเนี่ยมันเรื่องปกติ ไม่แพงสำหรับผมผมว่าไม่แพง สำหรับผมเองว่าไม่ผมว่ามันไม่แพง เพราะว่าอำเภอเมืองขอนแก่นที่ดิน แพงแบบแพงอันนี้หลุดนี่หูหลุดนี่ สุรินทร์ไร่ละแสน อันนี้มัน <laughs> ว่าไงดี มันเป็นราคานี้หมดไหมอำเภอเมืองขอนแก่น เป็นที่ดินที่แพงที่สุดในภาคอีสานละมั้ง พื้นที่เพราะว่าผมอยู่ในอำเภอเมืองผมอยู่ห่างจากเซ็นทรัลไม่กี่กิโลเอง อันนี้มันหลบออกมามันดูเหมือนในป่าแต่มันอยู่ในเมืองนี่ มันดูเหมือนอยู่ในป่าก็จริงอยู่แต่มันอยู่ในเมือง แมน มันไม่ได้อยู่ในป่ามันอยู่ในเมืองอำเภอเมือง ใกล้สนามบินด้วยมันเลยแพง อันนี้ตำบล พระลับ ตำบลพระลับ จังหวัดขอนแก่น ไร่ละ4 ล้าน <laughs> ช่วยด้วย แถวนั้นน้ำท่วมดี ไม่ท่วมนะครับ ไม่ท่วม ร้อน มาไลฟ์สดดู บรรยากาศเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะเบิกเงินเบิกทอง สร้างสิเบิกเงิน มันคือโบยูมันคือเป็นเด้อเดียงดัง เด้อเดียงดังเด้อเดียงดัง ฝนที่ตก ครึ้มฟ้าครึ้มไฟ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มคนไร้ใจ บ้าน พี่อยู่ริมบึงครึ้มมาแล้ว บ้านหนองหลุบไร่ละ 2.5 พี่น้อง ตอนแรก